เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันนะคะในรายการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนาน่าจังค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันนอรานิงเจ๊บือราเฮงที่มาพร้อมกับสาระน่ารู้มากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่จะมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำเช่นเคยค่ะสำหรับเคล็ดลับที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ใครนะคะที่ว่าตอนนี้กำลังมองหาข้าวโพดอยู่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะอาจจะไปซื้อข้าวโพดที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าบางคนนะคะอาจจะไปซื้อข้าวโพดที่ยังไม่สุกแล้วก็เอากลับมาต้มเองที่บ้านก็มีใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้เป็นมืออาชีพในการต้มข้าวโพดนะคะ จะต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมนะคะเป็นหนึ่งคนหรือเปล่าคะที่เหมือนกับดิฉันที่เวลาเอาเอ่อซื้อข้าวโพดนะคะมาจากที่ตลาดแล้วก็เอามาต้มเอง แต่ว่ารสชาตินะคะไม่อร่อยเท่ากับที่เราซื้อมาของที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือเนื้อจะไม่หวานแล้วก็จะไม่กรอบ วันนี้ค่ะ ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ดิฉันจะมาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับรู้นะคะว่าการต้มข้าวโพดอย่างไร ต้มให้อร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ วิธีการค่ะก็ไม่ได้ยากเหมือนกันค่ะ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะคะนำข้าวโพดนะคะ จากนั้นก็เอามาปลอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นให้ตั้งน้ำนะคะให้เดือดก่อน แล้วก็ใส่นมสดลงไปเลยพอประมาณนะคะ ในขณะที่น้ำเดือดอยู่นะคะ ก็ให้ใส่ข้าวโพดลงไปเลย แล้วก็ตั้งไว้นะคะประมาณสักแปดนาทีถึงสิบนาทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องปิดฝาหม้อไว้เลยนะคะ ให้เปิดแบบนั้นไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อถึงสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ให้รีบเอาข้าวโพดนะคะ เอาไปชุบในน้ำที่ผสมเกลืออยู่นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับข้าวโพดได้ตามปกติเลยค่ะ ทีนี้นะคะก็เปลี่ยนให้คุณนะคะ เป็นผู้ที่ต้มข้าวโพดได้อย่างมืออาชีพได้แล้วล่ะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ลองนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ลองกลับไปทำดูนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมค่ะติดตามชมในช่วงของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนาน่าจังได้ใหม่ วันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับนอโนจัง